รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ มาแล้วสวยเฉียบเนี้ย by Post ที วี นะคะแปดโมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ต้องมาเจอกับพวกเรา สาม คน วันนี้ก็วันศุกร์แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
หลายคนเอ๊ะมีหยุดแล
วันศุกร์สนุกแล้
ใช้่
ว
วันหยุดของ
ว
ใช่ ใช
เรา
รู้สึก่ ว่าตั้งแต่สงกรานต์มาเราหยุดกันบ่อยม
อืม
จริงรัว
าก
อืม
รัวรัวใช่แล้วเวลาหยุดเนี่ยก็จะอยู่บ้านได้ไปเที่ยวได้ทำนู่นทำนี่
ใช่
ค่ะ
อืม
แต่บางทีเวลาออกไปข้างนอกอ่ะ ร้อนมาก
จริง
ร้อนมาก
สามสิบห้า สามสิบหก องศาอ๋อ
ใช่ แล้วเราก็พยายามจะหาอะไรที่มันเย็นๆ กินไอติมเดินเข้าห้าง
อืม
พยายามจะหาอะไรเย็นๆ ประโคมใส่ตัวเองแต่หารู้ไหมว่าความเย็นเหล่านั้นจะนำมาซึ่งโรคค่ะวันนี้นะคะ
อืม
เราต้องอยู่กับคุณหมอกอล์ฟสิคะพูดคุยนะคะ ว่าโรคที่มากับความเย็นที่เราพยายามยัดเยียดให้ตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้าง สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
หมอกอ
ค่ะ
ครับ
ล์ฟ
โอ้โห
ะ
โรคที่มากับความเย็นเพราะร่างกายเราร้อน
ค่ะ
เราเลยพยายามหาความเย็นเข้าไปใส่ใน
ค่ะ
อืม
ร่างกายโรคเพียบเลยครับ
อืม
จ้า
เอาง่ายๆเลย
โรคเพียบเลย
<laughs> ต้อง
มีหน้าช่วงเนี้ยจิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บไม่สบาย
เออ
คือตั้งแต่กลับมาจากมาลดีฟใช่ไหมคะก็ร้อนร้อนร้อน
ครับ
อืมอืม
พอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บรู้สึกว่าเจ็บคอบ้าง แล้วก็รู้สึก
เออ
อืม
เหนื่อยเพลียง่าย แล้วก็แบบเหมือนไม่สบายเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ อาการแรกเลยครับก็คือเรื่องของหวัดแดดนี่แหละ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากการที่เราอยู่ในอุณหภูมิที่ต่างกันเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าเราอากาศกำลังร้อนๆอยู่แต่เราใส่ความเย็นเข้าไปเต็มที่เลยในร่างกายเนี่ยครับร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับ
อืม
โดยเฉพาะความเย็นที่มากับอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยความเย็นเนี่ยเชื้อไวรัสชอบ พอเชื้อไวรัสชอบปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดอาการเรื่องของติดเชื้อทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้น
อ๋อ อืม
ก็เรียกว่าที่เราเป็นหวัดกันนะครับ
อืม
อ๋อเหมือนอย่างเช่นเราไปแบบวิ่งอยู่กลางแดด
อ๋อ ข้อแรกเลยคือหวัด
แล้วเรารู้สึกร้อนจัดมาก
อืม
วิ่งเข้าห้องแอร์
ซัดซัดน้ำเย็นเลย
ซัดน้ำเย็นเลยหรือวิ่ง
น้ำเย็น
อย่างเงี้ย
เข้าห้องแอร์เลย
ค่ะ
เออ
นะครับหรือว่าอยู่ในห้างก็ตามอยู่ในที่เย็นมาก่อน
ค่ะ
เออ
แล้วออกไปเจอแดด
เออ
อ่าอันนี้เขาเลยเรียกว่าหวัดแดดก็คือหวัดที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหันเร็ว
ค่ะ
อืม
เกินไปนะครับ
ค่ะ
อืม
เออหวัดแดดเนี่ยนะครับก็หลายคนนะครับเรื่องของไม่ได้โดนแดดอย่างเดียวแต่โดนฝน
ค่ะ
อืม
อืม
โดนฝนก็เป็นหวัดอย่างที่หมอก๊อฟเคยบอกไปว่าการที่เรา
ละอองฝนใช่ไหม
โดนละอองฝน
ค่ะ
อืม
เข้าทางจมูก
ค่ะ
นะครับไม่ได้โดนฝนหนักๆมาเปียกบนกระหม่อมไม่เกี่ยว
ค่ะ
อ่
อืม
นะครับ
า
เป็นละอองมา
เดินทำ เอ็มวีนี่ไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเดินทำเอ็มวีไม่เป็นนะครับอาบน้ำกลางฝักบัวก็ไม่
เออ เออไม่
ก็ไม่
เป็น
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 แต่ว่า
ละอองละอองเบาๆเนี่ยแหละ
ละออง ละอองเบาๆ
ที่เข้า
ตัวทำให้เป็น
ที่มันเข้าจมูก
จมูก
เลย
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับเดินตากฝนเนี่ยใส่ผ้าปิดจมูกเถอะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
รอดกว่านะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุข
อืม
เขาก็เลยแบบว่าเห็นความเป็นห่วงของคนคนไทยว่าถ้าจะเป็นหวัดกันเยอะอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับอย่างน้องจิ๊บอย่างเงี้ยเป็นหวัดกันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับแจกวัคซีนดีกว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ สองห้าห้าแปด หรือ สองพันสิบห้า เนี่ยออกแล้ว
อ้าวดี
ค่ะ
ค่ะ
นะออกแล้วนะครับ
จังอ้าวแล้วปกตินี่เขาออกเลทกว่านี้เหรอคะ
ปกติก็ประมาณช่วงนี้ครับพฤษภากรกืฎา
อ ม
ค่ะ
อืม
มิถุนาช่วง
ค่ะ
อืม
นี้นะครับแต่เขาจะให้สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนมาฟังกันดีกว่านะครับว่าใครเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เข้าไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรี
อืม
ฟรีเลยใช่
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลรัฐนะครับแล้วก็ศูนย์สาธารณสุขนะ
ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
ครับหรือรพสตทั่วประเทศ
อ่า
นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมกลุ่มเสี่ยงมีดังนี้ครับคือคน
อืม
ค่ะ
ที่ภูมิคุ้มกันต่ำไว้ก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
เช่นผู้ป่วยที่ไม่ใช่ผู้ป่วยคนทั่วไปที่สูงอายุ
ค่ะ
คืออายุเกินหกสิบห้าปี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือเด็กที่อายุระหว่างหกเดือนถึงสองปี
ค่ะ
อืม
หรือว่าคนตั้งครรภ์สตรีเนาะสตรีมีครรภ์นะครับสี่เดือน
ค่ะ
หมายถึงตั้งครรภ์สี่เดือนขึ้นไปนะครับ
สี่เดือนขึ้นไป
ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรังในที่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ทุกโรคแต่ว่าโรคเรื้อรังที่ภูมิคุ้มกันต่ำจริงๆเช่นเบาหวาน
ค่ะ
อืม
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 ไตวายนะ
อืม
ค่ะ
ครับหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจโรคที่เกี่ยวกับปอดภูมิแพ้นะครับหรือโรคเ, เกี่ยวกับสมอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหลอดเลือดสมองอย่างเงี้ยนะครับเช่นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
อืม
รวมไปถึงผู้ป่วยที่ได้รับนะครับ เคมีบำบัดเป็นมะเร็งอยู่แล้วได้รับเคมีบำบัดอยู่พวกนี้นะครับคือกลุ่มเสี่ยงเข้าไปรับวัคซีนได้ฟรี
อืม
อืม
นะครับแต่พวกเราเราเราธรรมดาเนี่ยนะครับดูแลร่างกายออกกำลังกายใช้ผ้าปิดจมูกรับประทานวิตามินซีนะครับพักผ่อนเพียงพอหวัดหายอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อืมโอเค
อืม
คุณหมอคะถามอย่างหนึ่งค่ะคือได้ยินวัคซีนหวัดหลายทีแล้วที่จะมีหวัด
จ้ะ อ่ะฮะ
สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ใช่
ทำไมแต่ละปีถึงมีวัคซีนต่างกันถ้าเราสมมุติเราฉีดหวัด สองพันสิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะพอมาเป็นหวัด
อ่า
สองพันสิบห้า
อืม
มันจะช่วยกันได้ไหม
ก็ต้องมาฉีดใหม่ใช่ไหมถามว่าฉีดตัวเดียวนี่กันได้ตลอดไหมคืออย่างที่หมอก๊อฟเคยบอกไปว่าเชื้อหวัดมีเป็น
ค่ะ
หกเจ็ดพัน ชนิดนะครับ
อืม
อืม
แต่ละปีเขาคิดว่าเชื้อนี้แหละทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุด
อื
อืม
เขาก็จะ
อ่า
ม
สกัดมาเพราะฉะนั้นแต่ละปีก็จะแตกต่างสายพันธุ์กัน
อ๋
อ๋อเข้าใจ
นะครับ
อ
เข้าใจ
ถึงบอกว่าถ้าเกิดเราอยากหายหวัดเลยต้อง
เข้าใจแล้ว
ค่ะ
ฉีดทั้งหมด หกเจ็ดพัน เข็ม
อืม
อืม
ถึงจะมีครบทุกภูมิ
อ๋อ
พรุนนะคะพรุน
อ่ะ
ทุนเลยนะ
พรุนพูดเลยว่าไม่รู้
พรุน
จะไหวไหมเนี่ย
จะปักส่วนไหนในร่างกายเลย
เอางี้ฉีดทีเดียวเลยได้ไหมคะหกพัน
ทีเดียวคงไม่ไหว
เออ
เจ็ดพันเข็ม
เหมือนกันผมว่านะทางที่ดีที่สุดคือเราป้องกันตัวเองถ้าเราพอมีภูมิคุ้มกันบ้าง
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่เป็นกลุ่มเสี่ยงแต่เราไปออกกำลังกายรับประทานวิตามินซีนะครับดูแลตัวเองทานผัก
อืม
ค่ะ
ใบเขียวเยอะๆอุ้ยหายอยู่แล้วสบายมาก
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นอกจากหวัดแล้วยังมีอะไรอีกคะ
ครับ โอ้เยอะแยะเลยถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหารเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นที่
ค่ะ
list มาเนี่ยผม list มาต้องเก้าโรคสิบโรคเลยนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
อุจจาระร่วง
อ่ะ
นะฮะอุจจาระร่วง
เกี่ยวกับการ
อาหารบูดบ่อยเพราะว่ามัน
อ่า
อ๋อนี่มา
ร้อน
ใช่
กับความ
อืม
อาหารเป็นพิษ
ร้อนค่ะ
หลายคนถามว่ามันต่างกันยังไงก็ขึ้นอยู่กับเชื้ออย่างอันนี้ก็เหมือนกันอหิวาตกโรคไทฟอยด์โรคบิดทั้งห้าโรคเนี่ยล้วนเป็นโรคที่ทำให้มีเรื่องของถ่ายเหลว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนมีบางคนมีถึงอุจจาระเป็นมูกเป็นเลือดนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับเชื้อต่างกันเช่นอหิวาตกโรคเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากเชื้อวิบริโอรา
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ก็จะอยู่ในอาหารทะเล
อื ม
ซึ่งไม่สุกไม่สะอาดเห็นไหมครับ
อืมอืมอืม
อืม
พอไปอยู่ในโรคกลุ่มหนึ่งเชื้อกลุ่มหนึ่งก็ตั้งไปอีกโรคหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
ไทฟอยด์ก็อยู่ในกลุ่มของเชื้อซัลโมเนลลาไทฟี่
อืม
ค่ะ
อะไรเงี้ยเชื้อบิดโรคบิดก็เป็นเชื้อบิดมีตัวบิดไม่มีตัวแล้วแต่
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้ก่อนจะเข้าไปถึงเรื่องเครียดๆของเรื่องอาหารเป็นพิษเรื่องติดเชื้อถามสาวๆก่อนสมมุติว่าเมื่อกี้เราพูดถึงทะเล
ค่ะ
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 นะครับเผื่อสมมุติว่าพรุ่งนี้ใครไปพักผ่อนทะเลสมมุติว่าสาวๆนะครับทุกท่านเลยนะครับไปทานอาหารทะเล
อืม
อืม
แล้ว ท้องเสียอย่างที่เราบอกเลยท้อง
ค่ะ
ค่ะ
เสียเลยเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ท้องเสียเพื่อนๆไปด้วยไม่ท้องเสียเลย
อืม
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 ถามว่าสาเหตุที่น่าจะทำให้ท้องเสียคืออาหารอะไรระหว่างกุ้งหอยปูปลาปลาหมึก
หอย
หอย
กุ้ง
กุ้ง น้องจิ๊บล่ะ
อื มน่าจะหอย
หอยนะครับคนที่เรียกว่าหอยเนี่ยนะครับเขาหมายถึงนี่คือข้อเสียของเรานะอันนี้บอกลักษณะนิสัยได้นะ
อ๋อ
อ้าว
เหรอ
อ่า
นี่คุณหมอจะ
นี่เรื่องคำถามจิตวิทยานะหลอกถามไปแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะคุณหมอหนูหนูก็ไม่รู้
หลอกถามไปแล้วนะ
ถ้าคุณหมอถามอะไรหนูก็หอยตลอดค่ะค่ะ
เออ
คนเลือกหอยเนี่ยนะฮะเหมือนสองสาวเราเนี่ยนะก็จะเป็นคนที่เกรงใจง่าย
ค่ะ
อื
โอ๊
นะครับขอยืมตัง
ม
ย
ขอยืมตังกับชีได้ชีไม่ค่อยปฏิเสธ
เอะอะสิ
อ้าว ปฏิเสธเฉพาะไม่มีแต่ไม่มีเออ
เออไม่มี
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ก็น่าสนใจนะครับอย่างกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเป็นคนตัดสินใจบางทียังไม่ไม่มั่นใจในเรื่องการตัดสินใจโลเลเดี๋ยวซ้ายทีขวาที
เออ อื ม
อ
นะครับ
อื
ถ้าเป็นปูก็
ืม
ม
จะเป็นคนค่อนข้างเจ้าอารมณ์นิดหน่อย
อืม
ถ้าเป็นปลาคือชอบทุกอย่าง
ค่ะ
perfect everything perfect แต่
อ๋อ
อ๋อ
ที่น่ากลัวที่สุดคือปลาหมึก
ค่ะ
ใครเลือกปลาหมึกเนี่ยอย่าไปเมาส์อะไรให้เธอฟังเพราะเธอจะเอาเรื่องของเราไปเมาส์ต่อ
อ๋
วุบวับวุบวับ
อ๋อ
บุบบับบุบบับ
อ่
อ
นะฮะ
าเอออ่ะสนุกสนุก
ก็ลองดูเนาะว่าจริงหรือเปล่
เออ
จริงเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมลองไป้ทายเล่นกันดู
า โอ นอกจากจะได้เรื่องสุขภาพแล้วยังจะได้แบบเรื่องการทายนิสัยต่างหาก
จริงจริงนี่ถึงบอกว่า
อ่า
เออ
ถ้ารักสุขภาพต้องฟังนายแพทย์สิทธานะคะแต่
นี
นี่
ถ้ารักคุณเท่าฟ้าต้องการบินไทยเท่านั้นค่ะ
่ โอ้ ย
โอ้โห
โอ้ยกับกิจกรรมดีๆแบบนี้
และเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิแล้วถ้าอาหารเป็นพิษทำยังไง
อ๋อก็ต้องก็ต้องฟังเราเนี่ยแหละค่ะสวยเฉียบเนี้ยบ
ต้องฟังก่อนเดี๋ยว
by Post ที
ถ้าอาหารเป็นพิษ
วี
ใช่
เนี่ยเราขึ้นเครื่องบินไม่ได้ไง
ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่าดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีก่อนนะครับ
เออ ค่ะ
อืม
เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยนะครับใช้สามอที่เคย
อืม
อืม
บอกไปอดอ่อนอุ่น
อืม
ค่ะ
อดหมายถึงถ้าเราไม่เพลียเกินไปอดอาหารเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับลำไส้ได้พักหายแน่นอนไม่ว่าจะเป็น
อืม
บิดชนิดต่างๆหรือติดเชื้ออะไรต่างๆ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติไม่ไหวจริงๆเพลียจริงๆต้องกิน
อืม
ค่ะ
ต้องรับประทานอาหารต้องใช้อที่สองคืออ่อนอ่อนหมายถึงอาหารที่อ่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือโจ๊กข้าวต้มเท่านั้น
อืม
อืม
ผมไม่แนะนำให้กินข้าวสวยก๋วยเตี๋ยวนม
อืม
อืม
เพราะพวกนี้ย่อยยากน้ำอัดลมพวกนี้ย่อยยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันยังขับ
อืม
สารพิษอะไรออกมาได้อีก
อดได้
ค่ะ
ใช่
อดแต่ถ้าอดไม่ได้อ่อน
อดอ่อน ต้องอ่อนนะครับ
อ่อน
ค่ะ
สุดท้ายคืออุ่น
ค่ะ
อืม
นะครับคือโจ๊กข้าวต้มที่ซื้อมาก็ต้องเอามาอุ่นด้วยถึง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จะทำให้ลำไส้พักผ่อนทีนี้ถ้าสมมุติเป็นไข้สูงอันนี้อาการที่ต้องระวัง
อืม
อ่ะ
ค่ะ
นะครับไข้สูงถ่ายเหลวมากกว่าสิบครั้งต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หรือเป็นสามวันติดยังไงก็ไม่หายอดอ่อนอุ่นเอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ไปโรงพยาบาลครับอย่างน้อยต้องได้รับการชดเชยสารน้ำน้ำเกลือนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมออาจจะขออุจจาระไปเพาะเชื้อเพื่อดูว่าเป็น อาหารเป็นพิษหรือว่าติดเชื้อชนิดไหน
เขินๆนะคะเวลาคุณหมอขอเงี้ย
เออ
เราก็ไม่ต้องไปทำตอน <laughs> ไม่ต้องให้คุณหมอดูนะฮะตอนเราไปเก็บอุจจาระเราก็ไปของเราเองนะฮะ
บางทีให้กระปุกไปเข้าห้องน้ำยังไงก็ไม่มาให้
อ๋อ
จริง
เอออ๋อหมายถึงว่ามันมันไม่ยอมมาตอนที่
<laughs> ไม่ มา
ใช่
จะคุณหมอ
อ่า
แล้ว
จะเรียก
แล้วหมอ
บางที
เออ
จะตรวจอะไรอ่ะ
แล้วบางทีพอแบบพอมาปุ๊บก็ล้น
เออ
ล้นอันนี้ก็น่ากลัวอีก
เปียกลงมาที่กระดาษ
หมอแนะนำไม่เป็นไรครับถ้าอันนั้นเนี่ยเป็นถึงขนาดนั้นเนี่ยคือยังไงต้องนอนโรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมคุณหมอเขาก็จะมีพวกแพมเพิร์สแล้วก็เขาก็อาจจะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ใช้ไม้พันสำลีไปเพาะเชื้อจากตรงนั้นได้เราไม่ต้องลำบากขนาดนั้น
สับอ๋อทำได้อย่างนั้นทำได้ อ๋อค่ะ
ไม่บางทีเราไม่ไม่ถึงขั้นป่วยไงแต่เหมือนไปตรวจสุขภาพหรือตรวจ
เออ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาให้ต้องมีไง
เออ
ต้องมี
แล้วเราก็แบบอ้าวเห็นคนเดินเข้าเดินออกเก่งเนาะ
ไม่มาวะ เออ
อันนี้เก็บจากบ้านได้
อ๋อ
เออ
อุจจาระเก็บจากบ้านได้แต่ต้องมีมีวิธีที่ถูกอย่างเช่นเขาต้องมีกระดาษรองหรือว่าต้องไม่โดน
อ๋อเก็บมาตั้งแต่บ้านเลยถ้ารู้ว่าต้องทำ
อ๋อ
ตรงบริเวณที่เป็นน้ำอะไรเงี้ยเขาจะให้อุปกรณ์กระปุกเล็กๆไป
เพื่อที่จะตรวจได้ด้วย
ใช่
ไปทำส่วนตัวเลย
ค่
เออ
นะอยากทำตอนไหนที่
ะ เสร็จปุ๊บก็ล้างมือให้
ไม่เขินไม่อายก็
ล้างมือล้าง
เรียบร้อย
จัดการไป
มือต้องล้างมือต้องล้างมือ
ต้องล้างมือนะ
อ้าย
ค่ะเออ
นะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกโรคอื่นๆอีก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับพวกโรคเครียด
อืม
อืม
ผดผื่นคัน
ค่ะ
โอ้พวกนี้ก็ทำให้รำคาญเหมือนกันนะ
อืม
เวลาร้อนๆเป็นผดนี่ทำไงดี
เป็นใช่
ใช่เป็นผดเป็นแพ้ขึ้นมาเป็นแบบเป็นตุ่มตุ่มเต็มไปหมดเลยอย่างจิ๊บว่าเป็นพอชื้นร้อนร้อนแล้วบ้านเรามันชื้นด้วยอ่ะ
คัน เกา อืม
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนตุ่มแพ้ขึ้นเต็มตัว
อืม
ห้ามเกาเลยนะจ๊ะอันนี้คือเด็ดที่สุดเลยห้ามเกาเลยนะ
เลย
อืม
มัน
ครับ
ใช่
ขยายใช่ไหมคะถ้าเราเกา
ใช่เล็บเนี่ยเป็นตัว
เกาแล้วมันไม่ยอมหยุดมันมันลามไปทั่วเลย
เออรู้สึกว่ามันไปเรื่อยๆ
นำเชื้อโรคเลยครับ
ตาม
ใช่ไหม
ดีที่สุดนี้ก็ต้องแบบใส่เสื้อผ้าที่โปร่งนะครับอาบน้ำให้สะอาดนะครับอาจจะ
อืม
ไปทาแป้งเย็น
อ
อืม
หรือว่าเช็ดตัวบ่อยขึ้นพยายามอย่าให้แบบว่าโดนความร้อนจัดๆ
ืม
อืม
หรืออยู่ในที่ที่อบอบอ้าว
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นผดร้อนอะเนาะผดร้อนมัน
อืม
คือบางทีอาบน้ำทาแป้งเย็นแล้วมันคันมากเพราะเอามือตบๆได้ไหมคะ
ขึ้น
ๆได้ครับใช้เอ่อจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือเอาน้ำแข็งมาประคบข้างนอก
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แบบไม่ต้องถูแบบจันดารานะประคบ
เออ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 
อืม
ประคบอย่างเดียว
อ๋อประคบประคบ
แต่ถูแบบจันดาราก็ดีนะคะแล้วคุ้มค่าดีได้หลายอารมณ์อะค่ะ
โอเคโอเค
เพลินเพลิน
ไม่แต่ว่า
ค่ะ
รื่น
ผื่นขึ้นแขนแต่ถูจันดาราข้างหลังมันไม่หายไง
ถูหลังไม่หาย
หลังจากหายผดเป็นเกลื่อนแทน
เออ
นะ
เออ
เพราะว่ามันมีความชื้นแทนอะไร
อ่
อ๋
อย่างเงี้ยนะ
า
นอกจากนี้ถ้าเกิดเราระวังตัวเราเองแล้วนะครับความคงความเครียดเรียบร้อยแล้วเรื่องผิวหนังเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะ
อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้เขาได้รับวัคซีนที่เรียบร้อยไม่งั้นเนี่ยเวลาเราไป
พิษสุนัขบ้าเนาะ
ใช่ครับถ้าเกิดสมมติเราเป็นเจ้าของเนี่ยแล้วสุนัขเราไปกัดหรือไปทำให้คนอื่นเขาติดเชื้อเราก็ได้รับ
อืม
ผลผลเสียเหมือนกันนะครับมีเรื่อง
ใช
ค่ะ
่
อ่ะ
ของการฟ้องร้องกันได้นะครับระวังด้วย
โดนฟ้องได้นะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
อืมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอกอบมากๆนะคะที่มา
อ่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ร่วมแชร์กับพวกเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี่ถึงบอกว่ารักสุขภาพนี่ต้องนายแพทย์สิทธา
ขอบคุณค่ะ
ใช
แต่ถ้า
่
รักคุณเท่าฟ้าต้องการบินไทย
นี
นี
อ่
ซึ่งการบินไท่ยก็มี
่
า
กิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมดีมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับบริษัทการบินไทยนะคะจัดงานรักคุณเท่าฟ้า
ค่ะ
สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด ว้าว Your Happiness นะคะณศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
อืม
ซึ่งภายในงานนะคะจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ
ค่ะ
ทุกเส้นทางทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ เพื่อตอบแทนลูกค้า และฉลองเนื่องในโอกาสที่การบินไทยได้ดำเนินธุรกิจครบรอบ ห้าสิบห้า ปีในปีนี้นะคะ โดยมีนายจรัมพรโชติกเสถียรนะคะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน พร้อมผู้บริหารระดับสูงนะคะ ร่วมเปิดงานในครั้งนี้นะคะ ซึ่งภายในงานค่ะได้จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าได้แก่จำหน่ายบัตรโดยสารราคาพิเศษ ทุกเส้นทางทั้งในประเทศและระหว่างประเทศของการบินไทยและไทยสมายนะคะ อีกทั้งยังมีแพ็กเกจทัวร์เอื้องหลวงนะคะ ในราคาโปรโมชั่นสุดๆ และกิจกรรมดีๆนะคะ ที่พร้อมจะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้าได้สัมผัสอีกมากมายค่ะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าที่ต้องการซื้อบัตรโดยสารราคาพิเศษนะคะ สอบถามข้อมูลสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก หนึ่ง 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 หรือทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อืม
ค่ะ เอาละค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยต้องเจอกับอาจารย์สุชน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้จะมาพูดเรื่องปลูกต้นไม้ให้ถูกทิศช่วยให้ชีวิตดียังไง
โอ
นี่
อุ๊ย
้
อ่าพักกันสัก
ดีเลยดีเลย
ค่ะ
ครู่ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยมิสเตอร์โดนัทความสุขใหม่ๆ มีได้เสมอที่มิสเตอร์โดนัทปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์